สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Roblox ก็ขอซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาติดเกาะพร้อมน้องเคสน้อง FC ของเราค่ะ เพราะว่าที่นี่มีงานตรุษจีน ตรงนี้คือคู่มือตรุษจีนค่ะ เขาก็จะบอกรายละเอียดของ map นี้เอาไว้ มันก็จะมีการจุดประทัด quest โต๊ะหมู่บูชาตามหาผลไม้มงคล 9 อย่าง และที่พี่สนใจมากที่สุดนะคะก็คือรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งสามารถดูดวงความรักได้ด้วย ตรงนี้แหละคือ quest โต๊ะหมู่บูชาต้องไปตามหาผลไม้มงคลค่ะ ใครมีเวลาก็ลองมาตามหาดูนะ แต่พี่เนี่ยจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ดูดวง ก็จะมีการเสี่ยงเซียมซีค่ะ แต่ตอนแรกเนี่ยเสี่ยงไม่เป็น ว้าว ตรงนี้เนี่ยมีสิงโตมาเชิดกันเต็มเลย เอาหัวสิงโตมาจากไหนกันนะ โอเคมา เดี๋ยวเราสำรวจรอบๆ map ก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าพิกัดไหนคืออะไรกันบ้าง ใครอยากแลกธูปไปจุดประทัดนะคะ ก็คือตรงนี้นะ แต่ต้องไปหาพิซซ่าน้ำสับปะรด หรือไม่ก็หอมทอด เอ๊ะตรงนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นที่จุดประทัด แต่ว่าดันเสี่ยงเซียมซีได้ซะงั้น ได้หมายเลข 37 ค่ะ ซึ่งดวงดีซะด้วย จะเจอคนที่ใช่เร็วๆนี้ งวดนี้ 37 น่าจะมา ชอบแบบนี้เป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าเขาแลดู create มีกิจกรรมให้ทำอยู่เรื่อยเลย เอาเป็นว่าไหนๆมาเที่ยว map นี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาหัวสิงโตมาใส่แล้วกัน น่าจะอยู่แถวๆตรงริมน้ำ สังเกตเห็นว่าบนผิวน้ำเนี่ยจะมี obby กายกรรมอยู่ ใช่แน่ๆค่ะ สิงโตยัวเยียเต็มไปหมดแบบนี้ สามารถซื้อเรือซื้อแพได้ด้วยนะคะ ว้าว แตงกวาพอตเตอร์กลายเป็นไอ้เต้าสิงโตไปแล้วค่ะ แต่ว่าหล่นน้ำ ดูเหมือนในน้ำเนี่ยก็มีกุ้งหอยปูปลาให้จับเช่นเคยค่ะ แต่ว่าต้องใช้ไหนะ ไปกันค่ะ ไปเชิดสิงโตข้างบนบกกันดีกว่า ตุ้งแช่ตุ้งแช่ไปเลย แต่ว่าเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เต้าฮิปโปค่ะ ของใครกันนี่ ขี่ได้ด้วย ตรุษจีนตรุษใจแบบนี้ก็ขอฝาก support และติดตามช่องน้อยๆด้วยค่ะ